ในแบงค์ปากช่องเป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจเนี่ยตามล่าตัวกันมาอยู่
ครับ
มีการลงพื้นที่เนี่ยมีการสืบกว่า 20 วัน เพราะเป็นผู้ต้องหาในการก่อเหตุไปขืนใจหญิงวัย 59 ปี และมีการอ้างบอกว่าผมเนี่ยชอบป้าเขามานานแล้วตำรวจกว่าจะจับกุมได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะสรุปสุดท้ายหนีไปอยู่ใต้สะพานแต่ก็ไม่รอดถูกจับได้อยู่ดีครับ
โอ้
ตำรวจ ไอ้แบงค์อยู่ไหน ไม่มี แบงค์อยู่ไหน ไปข้างหลัง
คุณผู้ชมนี่คือภาพนี้ตอนที่ว่าสารวัตรแจ๊ะนำทีมสืบนครบาลเนี่ยไปจับกุมในแบงค์ปากช่องนะฮะเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุขืนใจหญิงวัย 59 ปีนี่แหละคุณผู้ชมแต่ตำรวจบุกไปถึงปุ๊บเจ้าตัวไม่อยู่ครับ
อืม
เพิ่งออกไปได้เพียงแค่แป๊บเดียวเองนะ
ครับ
หนีออกไปหลังบ้านนี่แหละคุณผู้ชมคือต้องบอกว่ามันแค่เสี้ยววินาทีเพราะว่าจังหวะถ้าเราดูตามกล้องเนี่ยมีเสียงหมาเห่าขึ้นมานี่แบงค์คนนี้เสื้อสีเขียวพอมีเสียงหมาเห่าออกมาในแบงค์นี่ลุกขึ้นเลย
อา เริ่มแล้ว ลุกลี้ลุกลนแล้วเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองทำอะไรไว้
ใช่ตำรวจมาถึงบ้านแล้วปุ๊บเขาเดินออกหลังบ้านมุดหนีหายไปเลยในป่าหลังบ้านคุณผู้ชมตำรวจก็เลยไม่ได้เจอตัวนะตอนนั้นจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจรับแจ้งจากสายตรวจนะฮะในพื้นที่สน.พระโขนงบอกว่าไปเจอชายต้องสงสัยคนหนึ่งนี่คือป่าหลังบ้าน
อันนี้ก็คือหลังจากที่แบงค์เดินออกจากบ้านแล้วใช่ไหมครับตำรวจเนี่ยก็เขาดูว่ามันสามารถหนีไปไหนได้อีกทีนี้ว่าเอ๊ะมันหนีขึ้นเขาเข้าปงเข้าป่าไปหรือเปล่า
ใช่ฮะ อืม
แต่คุณผู้ชมครับคนที่ทำความผิดเอาไว้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเวรกรรมจะช่วยตำรวจในการทำงานนะฮะเพราะอะไรตำรวจเนี่ยสามารถตามไปจับได้
ฮะ ใช่
ทีนี้พอไปถามเจ้าตัวว่าเฮ้ยทำไมเองเซนส์ดีจังเลยอ่ะ
รู้ได้ไงตำรวจจะมา
เขาตอบยังไงรู้ไหมเขาบอกว่าเขาไปได้วิชามาจากวงไพ่
ฮะ
คืออะไรลองไปฟังครับ
แล้วหนีไปไหนมา
หนีไปปากช่องมาครับ แล้วก็กลับมากรุงเทพครับ
เล่นของหรือเปล่า แล้วทำไมผมถึงมองไม่เห็น
ให้ผมพูดจริงๆนะครับ
เล่นไพ่ไงแล้วหนีตำรวจ
เออ
เล่นไพ่แล้วหนีตำรวจอ่ะแล้ววิ่งระยะยาวไงก็โดน แต่ถ้ามุดอยู่ตรงไหนตรงที่หนึ่งอ่ะ
แล้วต้องสวดอะไรไหมต้องท่องอะไรไหม
รอดก็รอดเลย <laughs> ไม่ไม่ไม่
ไหนลองท่องให้ฟังหน่อยดิ
<laughs> ไม่
เอาแล้วทำไง
คือเราสักมาใช่ไหม
ไม่ หมายถึงว่า เวลาเราหนีตำรวจอ่ะ เราต้องอยู่แบบนิ่งๆอยู่แบบที่แบบไม่ต้องวิ่งถ้าวิ่งระยะยาวอ่ะยังไงก็โดนพี่ อย่างที่พี่บอกอะเห็นหลังไวๆนะโดน
เออต้องใช้เทคนิคเหมือนเจอหมีเหรอแกล้งตายเงี้ยนิ่งๆใช่ไหม
อันนี้แต่สุดท้ายเนี่ยหลักการดีแต่ก็หนีไม่รอดนะครับก็ถูกจับได้แต่ทีนี้คุณผู้ชมไปดูต้นเรื่องที่ทำให้นายแบงค์คนนี้
ไม่รอดหรอก ถูกต้อง
ถูกจับมันมีวงจรปิดเมื่อ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยแบงค์คนนี้คุณผู้ชมมาที่แมนชั่นแห่งหนึ่ง แล้วเปิดประตูเข้าไปในห้องของคุณป้า
ครับ
วัย 59 ปีคุณป้าแกหลับอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพยายามจะขืนใจป้า
อืม
ก็บอกผมเล็งป้ามานานแล้วแต่ป้าแกวิ่งหนีคุณผู้ชมดูภาพนี้
นี่เนี่ยโอ้โฮ
วิ่งหนีเลยแบงค์มันก็วิ่งไล่ตามเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วสุดท้ายด้วยความที่คุณป้าแกทาตัวด้วยน้ำมันมะพร้าวลื่นไง
อา
ไอ้แบงค์มันจับไม่อยู่ไง
มันก็หลุดมือไปไง
ป้าแกก็วิ่งหนีออกมาได้แล้วแกก็มาแจ้งความกับตำรวจนะครับคุณผู้ชมตำรวจก็เลยออกหมายจับแล้วก็ตามจับได้ทีนี้เนี่ยพอตามจับปุ๊บ
ครับ อืม
ก็พาไปเจอผู้การจ๋อหน่อย
ถูกต้องแล้วนะฮะผู้การจ๋อก็ลงมา
เกิดอะไรขึ้น
เขาหลอก
สอบปากคำด้วยตัวเองเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
เขาให้ผมเข้าไปหาเขาอะครับ แต่เขาไม่ให้เข้า ห้องเขา
แล้วเราทำอะไรมั่ง
ทำอะไรบ้างผมให้เขาแก้ผ้า
แต่ไอ้ที่ล่วงเกินน่ะทำอะไรบ้าง
จับตูดครับ
เอานิยมคนสูงอายุอ่ะ
ไม่นะครับเขาก็ดูแบบไม่สูงเขาแต่งตัวแบบไม่สูงอายุอะครับ
รับสารภาพหรือเปล่า มองหน้าผู้การ
ผมรับสารภาพแต่ผมไม่ได้ข่มขืนนะผมจะทำยังไงดีอะ
รับสารภาพแต่ไม่ได้ข่มขืน
ผมอนาจารเขาได้แต่ผมไม่ได้ข่มขืนไม่ได้สอดใส่ไม่รู้ว่าข่มขืนนะมันมีความหมาย
ก็ว่า
ว่ายังไงบ้างแล้วผมก็ต้องยอมรับแหละพี่
แล้วทำไม
ไม่รู้ว่าความหมายยังไงก็อย่างที่ทำไปเนี่ยแหละนี่แหละคือความหมาย
ความพยายามที่จะใช้กำลัง
เออ ฮะ
ล่วงเกินคนอื่นเขาแบบนี้
อืม
ผิดอยู่แล้วนะฮะ
มันผิดเต็มๆหลักฐานชัดเจนขนาดนี้
แล้วเจ้าตัวมีประวัติมีหลายคดีด้วยนะ
โอ้โฮประวัตินี่เยอะเลยคุณผู้ชมฮะตั้งแต่ปี55 9กรกฎาคมปี55ตอนนั้นโดนเรื่องของข้อหารักทรัพย์นะฮะในพื้นที่อ่างทอง18เมษายนปี58ยักยอกทรัพย์ในพื้นที่อ่างทองอีกเหมือนกันและ12กรกฎาคมปี60ก็เคยถูกดำเนินคดีเป็นผู้ขับขี่แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษด้วยนะฮะในพื้นที่ของโคราชนั่นเองแน่นอนว่าคดีเยอะขนาดนี้แล้วก็ก่อเหตุอีกก็จัดการตามกฎหมายต่อไปเลยนะฮะ
เนาะที่ผ่านมาจะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการเสพยาล่าสุดนี้ก็คือคดีเกี่ยวข้องกับทางเพศแล้วนะครับคุณผู้ชม
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ